ผมเกลียดรถย้อมแมว ผมจะทำให้รถย้อมแมวนั้นหมดไป ผมเกลียดรถย้อมแมว ผมไม่อยากให้ซื้อมาแล้ว มีแต่ซ่อมซ่อมซ่อมสามแสนสี่แสนห้าแสนก็ไม่จบ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เกลียดรถย้อมแมวเหมือนผม วันนี้ผม win cars จะพาท่านมาพิสูจน์ว่ารถที่ผมซื้อเข้ามาคันนี้นะ รถเบนซ์ E-Class e250 cgi อวกาศปี สิบเอ็ด คันนี้นะ ประมาณ ห้าแสน กว่าๆนั้น มันจะมีปัญหาแบบไหน มันจะโดน สามแสน ห้าแสน เหมือนที่คนล่ำลือหรือไม่ และมันจะเป็นรถย้อมแมวหรือไม่ วันนี้จะพาไปพิสูจน์ ถ้าคุณ อยากจะได้รถมือสองนะ ที่ไม่ย้อมแมวเหมือนผม เกลียดรถย้อมแมวเหมือนผม แล้วก็ผมจะทำให้รถย้อมแมวนั้น หมดไป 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 หมดไป
ทดลองใช้ระบบ Cruise Control ดูที่ว่ามันจะเป็นอย่างไร ซึ่งระบบ Cruise Control นั่นก็คือ ระบบที่ทำให้เรานั้น ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเมื่อเดินทางไกล และทดลองใช้แล้วก็ถือว่าโอเค วิ่งในเมืองประมาณสัก หกสิบ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ใช้ได้ และ Cruise Control สำหรับรถเบนซ์ E-Class คันนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ความเร็วประมาณ สามสิบ กิโลเมตรขึ้นไป โอเคครับสำหรับการทดสอบ Cruise Control ผ่าน
แอร์ไม่เย็น แอร์ร้อน แอร์มีแต่ลม เจอแล้วครับสำหรับการซื้อรถเบนซ์มือสองมาขับครั้งแรก หรือว่ามาปั้นครั้งแรก เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นรถย้อมแมว เพื่ออยากจะให้คนที่เอาไปใช้ต่อนั้น ใช้อย่างมีความสุข แต่แล้วผมก็เจอแล้วครับกับรถเบนซ์ E-Class e250 cgi อวกาศ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ ซึ่งซื้อมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ภายในเวลาเพียงแค่ ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเจอแล้วปัญหาแรก ก็ต้องเอาไปให้อู่ เขาเช็คดูว่า มันเกิดจากอะไร มันจะเป็น คอมแอร์ หรือว่าเป็น แอร์รั่ว วาล์วแอร์ คอยร้อนคอยเย็น หรือตรงไหนก็จะได้รู้กัน เพราะคันนี้เนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเท่านั้นเองนะครับ เจ็ดหมื่นห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง วันที่ผมถ่ายทำคลิปก็จะเป็น วันอังคารที่ สิบแปด มีนาคมปี หกแปด ขณะนี้ผมก็วิ่งอยู่ใต้ทางด่วนพระรามเก้า มุ่งหน้า ไปทางดินแดงนี่ฮะ แล้วก็จะไปเช็คที่อู่พิชัยดูว่ามันจะเป็นอย่างไร ซึ่งอู่พิชัยเซอร์วิสก็เป็นอู่ที่ผมไว้ใจ ก็ทำเบนซ์ ซ่อมเบนซ์อยู่ที่ร้านหลายคันแล้ว สำหรับคนไหนที่ มีปัญหาในส่วนของการขับรถเบนซ์มือสอง อยากจะซ่อมรถเบนซ์มือสองก็แนะนำไปที่อู่พิชัยก็ได้ ลาดพร้าว แปดสิบ แยก ยี่สิบสอง กรุงเทพมหานคร หรือพิมพ์ใน Google Map พิชัยเซอร์วิส แล้วก็ไปตาม แผนที่ได้เลย
มาถึงแล้วครับอู่พิชัย กับปัญหาแอร์ไม่เย็นของรถผม วันนี้ ผมขับ E-Class มาจากสมุทรปราการมาเพื่อให้ช่างพิชัยนั้น ตรวจสอบดูว่า ทำไมแอร์มันถึงไม่เย็นแอร์มันถึงมีแต่ลม แล้วเขาก็ตรวจสอบแล้วก็พบว่า น้ำยาแอร์มันขาด ซึ่งรถคันนี้เนี่ยผมซื้อมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเขานั้นเนี่ยจะดูแลอย่างไร และตอนนี้ก็ต้องลองให้เขานั้นเติมน้ำยาเข้าไป แล้วจะมาดูกันใหม่ว่า หลังจากนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีแต่ลมมันจะไม่เย็นไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงต้องซ่อมแล้ว เพราะว่าเนี่ย รถมือสองก็แบบนี้แหละท่านผู้ชม เราไม่รู้ประวัติอย่างที่เราบอกถึงแม้ว่ารถคันนี้จะเลขไมล์น้อยเพียงแค่ เจ็ดหมื่น แล้วก็เข้าศูนย์เบนซ์ทุกระยะ แต่พอมันเป็นรถมือสองเนี่ยก่อนที่เขาจะขายเราก็จะไม่รู้ว่า เขาขายด้วยเหตุผลใดด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นเหตุผลที่คนขายรถมือสองส่วนใหญ่ก็คือเขาเอาไปเช็คมาแล้วเขารู้ว่ามันต้องจ่ายค่าซ่อมเยอะจ่ายค่าซ่อมเป็นแสนบางทีเขาก็ขายออกไป หรือบางทีเขาก็ต้องการที่จะซื้อรถใหม่เข้ามา ไม่มีที่จอดเขาก็จำเป็นต้องขายออกไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอย่างไร เราซื้อมาแล้วเราก็ต้อง ซ่อมหรือว่าดูแลให้มันดีที่สุด โดยเฉพาะผมต้องการที่จะปั้นรถคันนี้เนี่ยให้เป็นรถที่ ดีที่สุดในจุดที่ผมทำได้นั่นก็คือผมอยากจะให้ลูกค้านั้น จ่ายค่าซ่อมเพียงแค่ บาทเดียวถ้าหากว่าซื้อกับผมนั่นก็คือ win cars จะการันตีค่าซ่อมบาทเดียวนั่นเองจึงเป็นที่มาของ รถทุกคันที่ผม ซื้อเข้ามาแล้วเนี่ยผมก็จะต้องเอามาเช็คเอามาปรับสภาพ ให้มันดีที่สุด แล้วก็ให้มัน ใช้งานได้ โดยเฉพาะรถเบนซ์เนี่ยใช้งานแล้วต้องภาคภูมิใจด้วย สมรรถนะของมันไม่ว่าจะเป็น ช่วงล่าง ระบบไฟฟ้า ระบบปรับอากาศระบบเบรกระบบเครื่องยนต์ ความสวยงามทุกอย่างของมันเนี่ย ก็ต้อง ดีที่สุดในจุดที่มัน ควรจะเป็น ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ ใช้รถเบนซ์แล้วมีปัญหา แอร์ไม่เย็นช่วงล่างเสียงดัง เครื่องเสียเกียร์พังช่วงล่างหลวม ระบบไฟฟ้าใช้งานไม่ได้หลังคาซันรูฟเปิดปิดไม่ได้ ก็แน่นอนครับก็อยากจะให้มาที่อู่พิชัยเซอร์วิส ซึ่งอู่พิชัยเซอร์วิสก็อยู่ที่ลาดพร้าวแปดสิบแยกยี่สิบสองซึ่งเป็นอู่ซ่อมเบนซ์เชี่ยวชาญรถเบนซ์ เฉพาะทาง ซึ่งผมก็ มั่นใจแล้วก็ใช้บริการอู่นี้มาโดยตลอด ก็อยากจะแนะนำนะคนไหนที่ สนใจ เรื่องการซ่อมรถเบนซ์ คุณภาพระดับ มืออาชีพราคา ราคายุติธรรมก็ลองมาได้นี่ครับ พิชัยเซอร์วิส ลาดพร้าวแปดสิบแยกยี่สิบสองเปิดทำการตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ผมจะให้ดูเบอร์โทร นิดนึง นี่ครับเบอร์โทรของร้านเขาตอนนี้เขา รับสมัครพนักงานด้วย ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สี่ สาม หนึ่ง แปด เจ็ด และสำหรับคนไหนอยาก จะมาสมัครช่างยนต์เนี่ย มาสมัครงานก็ลองดู ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สี่ สาม หนึ่ง แปด เจ็ด อ่ะลองดูครับ แต่ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศที่รถสักนิดหนึ่ง ก็มีรถหลายคัน คันนี้ก็เป็น E-Class E สอง ศูนย์ ซี ดี ไอ คันนี้เป็นดีเซล หน้าธนู เอ้ยโฉม ก่อนหน้าธนูสวัสดีครับ ครับใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัว BlueTEC Hybrid นะครับ อี สามร้อย BlueTEC Hybrid E-Class คันนี้ก็เป็น เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ คันนี้ก็เป็น ซี สองสองศูนย์ ดี ก็มีทั้งรถเก่าและรถใหม่ เนาะท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะซ่อมอยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือแม้กระทั่งเบนซ์วีโต้หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็มาที่นี่ใช่ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาฟังจากปากของช่างพิชัยนะครับเจ้าของอู่พิชัยเซอร์วิสว่าเป็นอย่างไรกับรถเบนซ์คันนี้ฮะอ้าวช่างพิชัยนิดนึง
ครับสวัสดีครับ ช่างพิชัยครับ ก็อันนี้น่าจะเกิดจากน่า น่าจะจอดนานหรือว่าน่าจะมีที่รั่วของน้ำยาแอร์ครับ เพราะว่าน้ำยาขาดพอสมควร ก็คือแอร์เย็นข้างเดียวอันนี้ลองลองเติม test ดูระบบเย็นเลย
แล้วเราเนี่ยจะมีโอกาสรู้ได้เลยว่ามันรั่วทั้งระบบหลังจากนี้ประมาณกี่วันฮะ
ก็หลังจากนี้ประมาณมันก็แล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่าของตัวรถมันรั่วน้อยรั่วมากแต่ประมาณประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ประมาณนี้ครับ
ก็รู้ผลแล้วใช่ไหมฮะ
รู้ผลแล้วครับว่าว่ารั่วหรือไม่รั่วว่านี่มันขาดเยอะพอสมควร
ครับ เพราะถ้าหากว่ามันรั่วเราต้องเติมบ่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับสุดท้ายก็ต้องซ่อมอยู่ดีเนาะ
สุดท้ายก็ต้องอาจจะต้องรื้อเปลี่ยนคอยเย็น
ครับ
ในรถ
อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากพี่ชัยนะครับเพราะว่าเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนั่นก็คือเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไปก่อนอย่างที่ผมบอกและนี่แหละครับคือการแก้ปัญหางานช่างเบื้องต้น แต่ถ้าหากว่าเราต้องการความมั่นใจจริงๆเคสนี้นะเราจะรื้อระบบแอร์ออกมาก็ได้แต่ว่าผมนั้นยังไม่รื้อเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเพิ่งรับเข้ามาใหม่
รีบดูซี โอ เอส ลงหน่อย รีบดู ซีโอเอสลงหน่อยได้จัดรถเข้าเร็ว
บางครั้งเนี่ยแอร์มันอาจจะยัง ไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องซ่อมก็ได้ก็ต้องไปลองดูว่าหลังจากนี้ประมาณสิบห้าวันเหมือนที่วิชัยบอกว่ามันจะรั่วหรือว่ามันจะใช้ได้ และนี่แหละครับคือภารกิจของ win cars วันนี้นั่นก็คือการนำรถเบนซ์ในฝัน อี สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ นั้นมาปรับสภาพเพื่อให้เป็นรถเบนซ์ที่สวยงามพร้อมใช้ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเจอรถย้อมแมวและท้ายที่สุดผมก็มีการันตี
เอาตู้มาไอ้นี่ไหมนี่ เอาตู้มาแวกไงเนี่ยมัน
ขับแบบสบายๆนั่นก็คือค่าซ่อมเพียงแค่บาทเดียว
มันเย็นแต่เมื่อกี้เติมไปก็ยังมันเกินไปมัน
และผมต่อต้านรถย้อมแมว
แต่ว่าข้างซ้ายมันเย็นฉ่ำเลย
ไม่ต้องการให้ลูกค้านั้นได้รับผลกระทบ
เราเอาตู้มาแวกไหม
โดยเฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ยมีปัญหาในส่วนของรถย้อมแมวเยอะซื้อไปแล้วลูกค้ามีปัญหาเครื่องเสียเกียร์พังต้องจ่ายเงินมากแต่ถ้าหากว่าคุณได้ใช้บริการกับ
ตาเอาตู้มาตา เอาตู้มาตู้มันใหญ่
win cars รับรองว่าเรามาช่วยกันทำให้รถย้อมแมวนั้นลดลงทำให้รถย้อมแมวนั้นหมดไปทำให้คนไทยนั้นมีความสุขมีชีวิตที่ดีกว่า และถ้าหากว่าอยากจะซ่อมรถเบนซ์มือสองก็อย่าลืมครับพิชัยเซอร์วิส ลาดพร้าว แปดสิบ แยก ยี่สิบสอง